นายไพบูลย์ บุรณสันติ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย เข้ารับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2563 รางวัลชมเชยประเภทหน่วยงานภาครัฐ ที่มีผลการดำเนินงาน โดดเด่นในเรื่องการคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน จากนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานแรกของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้รับรางวัลองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประจำปี 2563 ประเภทหน่วยงานภาครัฐ จากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม มีการพัฒนาองค์กรโดยการนำหลักสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน มาบริหารจัดการและการปฏิบัติงานในทุกระดับ และรางวัลดังกล่าวเป็นการยืนยันว่าการดำเนินงานของกรมการพัฒนาชุมชน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของการปกป้อง และเคารพต่อสิทธิมนุษยชน ของผู้มีส่วนได้เสีย หรือผู้รับบริการทุกกลุ่ม เพื่อสร้างชุมชนให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยยึดหลักศักดิ์ศรี ศักยภาพของประชาชน ส่งเสริมการพึ่งพาตนเองของประชาชน ด้วยหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน และหลักประชาธิปไตย ในการทำงานและตัดสินปัญหาความต้องการนำไปสู่แผนชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหา โดยมีการจัดสรรงบประมาณผ่านภารกิจต่างๆ เช่น การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการ การส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือ OTOP การส่งเสริมกองทุนชุมชนให้มีธรรมาภิบาล การสร้างวินัยทางการเงินผ่านกระบวนการออม การส่งเสริมบทบาทของสตรี ผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หรือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ผ่านแผนปฏิบัติการปลูกผัก 90 วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีการสอดแทรกความรู้ด้านสิทธิมนุษยชนให้กับบุคลากรในทุกระดับ และผู้นำชุมชน ตลอดจนภาคประชาชนที่เข้ามาร่วมในการพัฒนาชุมชน และเป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน